สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ที่เคยบอกไว้ว่าจะนำคู่ชุดปักหลักมาฝาก อันนี้ก็คือปักหลัก 2 ตัวล่าง 4 คู่ชุดตรงใหม่ แนวทางเป็นเพื่อการวิเคราะห์เท่านั้น ดังนั้นรับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณและสติที่ดีด้วยนะคะ ส่วนสูตรเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะคูณเยอะนะเพราะว่าด้านบนเนี่ยถ้าตัวเลขด้านบนก็คือ สูตรที่จะมาใช้ในตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง เช่นหลักร้อยคูณ9บวกหลัก 10 บนคูณ5บวกหลักหน่วยบน 1 ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง 1 ครั้ง บวก 5 คงที่เท่ากับ x บวก 3 อันนี้ก็คือหลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างให้ดูตัวเลขด้านล่างสีแดง หลักร้อยคูณ6บวกหลักหน่วยบน 1 ครั้ง บวกหลัก 10 ล่างคูณ3บวกหลักหน่วยล่างคูณ4บวก 2 คงที่เท่ากับ x บวก 6 ทีนี้ดิฉันจะมาคำนวณให้คุณดูดังต่อไปนี้นะ 5 9 45ดิฉันจะทดไว้ด้านบน 5 9 45 ค่ะ บวกกับหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่างนะ5บวก5บวก3บวก2ได้15 15บวก5ได้20เราก็ใส่0และ0บวก3ก็ได้3อันนี้พักไว้นะคะ ส่วนหลักหน่วยล่างนะ5 6 30 พักไว้ บวกกับ3 1 3บวกกับ4 3 12บวกกับ2 4 8เพราะฉะนั้นเนี่ย3บวก8 3บวก2บวก8ได้13 13บวก2เป็น15ใส่5 5บวก6เป็น11เดี๋ยวฉันจะเวลาจับคู่ชุดก็จะเป็น05 01 35และ31เขาก็จะได้4คู่ชุดตรงถ้าตามสูตรนะออก504และ31อันนี้ก็31มาที่10หน่วยล่างทีนี้เรามาดูของงวดต่อไป5 9 45หาพื้นที่ทดไม่มีนะเมื่อกี้ลืม5 9 45ทดไว้ตรงนี้นะก็ได้บวกกับ0คูณ5ได้0บวกกับ4แล้วก็บวกกับ1เหลือแค่5บวก4บวก1ได้10 10บวก5เป็น15ใส่5และ5บวก3ได้8หลักหน่วยล่างค่ะ5 6 30ทดไปตรงนี้บวกกับหลักหน่วยบนเลข4บวกหลัก10ล่างคูณ3 3 3 9บวกกับ4 1 4 4บวก9เป็น13 13บวก4ได้17 17บวก2เป็น19ใส่9 9บวก6เป็น15จับคู่เซต59 55 89และ85นะก็จะได้คู่ชุดตรงดังนี้นะออก503และ89 89มาที่10หน่วยล่างถัดไปค่ะหลักร้อยคูณ9 5 9 45 45ดิฉันก็ทดไว้บวกกับ0คูณ5ได้0บวกกับ3 1 3บวกกับ9 5บวก3ได้8 8บวก9เป็นเท่าไหร่8บวก9เป็น17นะ17บวก5เป็น22ใส่2และ2บวก3ได้5อันนี้พักไว้มาที่เส้นด้านล่าง 5 6 30 มาทดไว้ตรงนี้นะคะ บวกหลักหน่วยบน บวกกับ 3 8 24 บวกกับ 4 9 3 6 3บวก4ได้ 7 7บวก6เป็น 13 13บวก2เป็น 15 ใส่ 5 5บวก6เป็น 11 เวลาเราจับคู่เซต 2 5 2 1 5 5 และ 5 1 ดังนี้ ออก 3 3 6 และ 2 1 ดังนั้นคู่ชุดที่2เนี่ย ตัวนี้ 2 1 ก็มาที่ 10 หน่วยล่างของงวดถัดมาใช่ไหม ทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นก่อน ขออนุญาต นะ มาดูด้านบนเขาจะคูณเยอะนะคะ 3 9 27 ทดไว้ บวกกับ 5 3 15 บวกหลักหน่วยบนเลข 6 บวกหลักหน่วยล่างเลข 1 7บวก5ได้ 12 12บวก6ได้ 18บวก1เป็น 19 19บวก5ได้ 24 ใส่ 4 4บวก3ได้ 7 อันนี้คือหลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่าง 3 6 18 ทดไว้ บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่างคูณ 3 2 3 6 บวกกับ 4 1 4 ดังนั้น 8บวก6เป็น 14 14บวก6บวก4ได้ 24บวก2ได้ 26 ใส่ 6 และ 6บวก6เป็น 12 ถ้าเราจับคู่ชุดก็จะเป็น 4 6 4 2 7 6 และ 7 2 ดังนี้ออกอะไรคะ0 4 1 และ 4 6 4 6 ก็มาที่ 10 หน่วยล่างของงวดต่อมา ทีนี้เรามาดูกันต่อ ของงวดถัดไป 16 สิงหาใช่ไหม 16 สิงหา ดูที่เส้นด้านบน 0คูณ9ก็ได้ 0 ใส่ไว้เป็นที่เข้าใจ 4 5 20 ทดไว้ บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง ก็ เหลือแค่1บวก6ได้ 7 และ7บวก5เป็น 12 ใส่ 2 และ2บวก3ได้ 5 ทดไว้ อันนี้คือหลัก 10 ล่าง ทีนี้มาดู สูตรคำนวณหลักหน่วยล่าง 0คูณ6ได้ 0 บวกกับ 1 บวกกับ 3 4 12 บวก 4 6 24 1บวก2ได้ 3 3บวก4ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก6เป็น 15 ทำไมมีคู่ชุดเบิ้ลนะคะ 2 9 2 5 5 9 5 5อันนี้ก็คือสูตรสมการนะ อันจด ไม่ต้องจดก็ได้นะคะ ฟังเสียงเอานะคะ หลัก10ล่างนะ หลักร้อยบนคูณ9บวกหลัก10บนคูณ5บวกหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วยล่าง บวก5คงที่เท่ากับ x บวก3 หลักหน่วยล่างใช้หลักร้อยคูณ 6 บวกหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่างคูณ 3 บวกหลักหน่วยล่างคูณ 4 บวก 2 คงที่เท่ากับ x บวก 6แนวทางเป็นเพื่อการพิจารณาเท่านั้นนะคะ ดังนั้นรับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณที่ดีในการกลั่นกรองข้อมูลเองด้วย ขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่า เราก็จะดูแต่คนที่มีความปรารถนาดีนะ เพราะว่า สิ่งไหนดีๆเราก็เก็บไว้นะคะ สมัยนี้นะคะ โอเค ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟัง ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับสูตรนี้นะคะ แคปเจอร์ สวัสดีค่ะ